เรื่องอาณาจักรไดโนแลนด์ ในยุคดึกดำบรรพ์มีอาณาจักรไดโนเสาร์แห่งหนึ่งชื่อว่าไดโนแลนด์ ปกครองโดยกษัตริย์ทีเร็กผู้มีแขนสั้นแต่อำนาจยาว กษัตริย์ทีเร็กปกครองบ้านเมืองด้วยนโยบาย กินใหญ่ไว้ก่อน โดยอ้างว่าเมื่อเขาอิ่มแล้วอาหารจะหล่นลงมาถึงปากของไดโนเสาร์ตัวเล็กๆเองแต่แปลกที่ว่าไม่ว่าเขาจะกินมากแค่ไหนก็ไม่เคยมีอะไรตกลงมาถึงประชาชนเลย วันหนึ่งมีนักวิทยาศาสตร์ไดโนเสาร์ชื่อด็อกเตอร์เรปเตอร์ค้นพบว่าจะมีอุกกาบาตขนาดใหญ่พุ่งเข้าชนโลกเขารีบนำข่าวนี้ไปแจ้งแก่กษัตริย์ทีเร็กแต่กลับถูกหัวเราะเยาะและถูกกล่าวหาว่าเป็นข่าวปลอม เพราะขัดกับผลประโยชน์ของบริษัทขุดแร่ของเพื่อนสนิทกษัตริย์ กษัตริย์ทีเร็กประกาศว่าไม่มีอุกกาบาตอะไรทั้งนั้น มีแต่พวกขี้ขลาดที่อยากทำลายเศรษฐกิจอันรุ่งเรืองของเรา แทนที่จะเตรียมรับมือภัยพิบัติเขากลับสั่งให้สร้างกำแพงใหญ่รอบอาณาจักรอ้างว่าเพื่อป้องกันไดโนเสาร์ต่างด้าวที่จะมาแย่งอาหาร ในขณะเดียวกันบรรดาไดโนเสาร์ชนชั้นสูงก็แห่กันซื้อที่หลบภัยใต้ดินอย่างลับๆ โดยทิ้งให้ประชาชนทั่วไปอยู่ข้างบนอย่างไร้ที่พึ่ง เมื่อวันอวสานใกล้เข้ามากษัตริย์ทีเร็กยังคงปฏิเสธความจริงและประกาศว่าแสงสว่างจ้าบนท้องฟ้านั้นเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นทุก 65 ล้านปี ในวินาทีสุดท้ายขณะที่อุกกาบาตกำลังจะพุ่งชนโลกกษัตริย์ทีเร็กก็ยังคงยืนกรานว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม เราจะทำให้ไดโนแลนด์ยิ่งใหญ่อีกครั้ง และแล้วบูม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการปฏิเสธความจริงและการคิดถึงแต่ผลประโยชน์ส่วนตนอาจนำไปสู่หายนะของทั้งสังคมและบางครั้งผู้นำที่มีอำนาจมากที่สุดก็อาจเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์สั้นที่สุด หมายเหตุ นิทานนี้เป็นเพียงเรื่องแต่งและการเสียดสีเชิงอุปมาอุปไมยไม่ได้มีเจตนาล้อเลียนบุคคลหรือเหตุการณ์จริงใดโดยเฉพาะ